อันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้ภาพ MRI ในการรักษาผู้ป่วย ข้อเท้าพลิกนะครับ ภาพแรกเป็นเอ็กซเรย์ธรรมดาที่ผู้ป่วยชายอายุ 41 ปีเนี่ยรักษาเรื่องข้อเท้าพลิกมา 6 สัปดาห์แล้วไม่ดีขึ้นนะครับเอ็กซเรย์เนี่ยก็จะดูว่าปกติดีกระดูกไม่หักไม่ร้าวนะครับข้อเท้าที่พลิกที่รุนแรงเนี่ยมีสุด2ฝั่งที่อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้2ฝั่งนะฝั่งหนึ่งคือข้อเท้าหลวม หลวมก็คือเวลาเดินข้อเท้าจะมีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วพลิกง่ายนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือข้อเท้าติดข้อเท้ายึด ซึ่งคนไข้เนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ก็คือข้อเท้าติดข้อเท้ายึดเนื่องจากมีการบาดเจ็บที่รุนแรงในกระดูกข้อเท้า แต่เมื่อพิจารณาดูแล้วเนื่องจากคนไข้เนี่ยอาการปวดไม่ดีขึ้น ยังมีอาการบวมแดงของข้อเท้าอยู่ คุณหมอจึงพิจารณาในการส่งทำ MRI เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อการรักษาที่ดีที่สุดนะครับ ก็หลังจาก MRI มาก็พบว่า มีกระดูกตรงนี้นะครับมีรอยช้ำอยู่นะครับ แล้วก็มีเอ็นด้านนอกเนี่ยมีอาการ บาดเจ็บนะครับ ก็คือมีการยืดนะครับ เนื่องจากข้อเท้าพลิกรุนแรง คุณหมอก็แนะนำให้คนไข้เนี่ยทำการกายภาพต่อเนื่อง เพื่อที่จะทำให้ข้อเท้าเนี่ยกลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ เราทำ MRI บริเวณข้อเท้าเนี่ยจะเห็นว่ากระดูกมีปัญหาไหมกระดูกยุบกระดูกร้าว ซึ่งเอ็กซเรย์มองไม่เห็นก็สามารถตรวจจับได้ มีปัญหาเรื่องเอ็นอักเสบเอ็นยืดเอ็นขาดก็มองเห็นได้
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล